สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับเจ้าของสวน องุ่นอินโดไทยตัวจริงนะครับ อันนี้เป็นองุ่นที่เราพร้อมที่จะ ตัดแล้วนะครับ เราจะตัดวันไหนครับ
เราจะเริ่มตัดวันนี้นะคะ จนถึงประมาณวันที่1 มกรานะคะ
วันนี้วันที่ 25 ธันวา
ค่ะ วันนี้วันที่ 25กธันวาค่ะ
เราจะเริ่มตัดแล้วนะครับนักท่องเที่ยวที่ขับรถ จะมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ อันนี้เราอยู่ตรงอำเภอเถิน ที่เห็นป้ายคูโบต้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดมาไม่ถูกเราพิมพ์คำว่า บ้านองุ่น
บ้านองุ่นอินโดไทยค่ะ
บ้านองุ่นอินโดไทยแล้วไอ อะไรนะ Google Map มันจะพาเรามา
ใช่ค่ะ
ถึงที่สวนแล้วเราก็จะมาตัดองุ่นนะครับองุ่น ชัยมัดคัตโตะอย่างนี้ถ้าเกิดเราซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นนี่พวงนี้นี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าที่ญี่ปุ่นแต่น้ำหนักประมาณอยู่ที่600 กรัมหนึ่งพวงราคาประมาณ 3,500 เยนค่ะ
คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 1,000 กว่าค่ะ
พวงละ 1,000 นะครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะ มา ตัดองุ่นชัยมัดคัตโตะที่บ้านองุ่นอินโดไทย อำเภอเถินจังหวัดลำปางได้ที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมที่ได้ชมนะครับใครขับรถ ผ่านอำเภอเถินแวะเข้ามานะครับ เราจะตัดกันเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปีใหม่ครับปีใหม่
ค่ะ
จนกว่า องุ่นเราจะหมดนะครับ เห็นอย่างนี้ว่าเยอะๆนี่นะครับ เขาจองกันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเปิดสวนไปเรื่อยๆ คิดว่าไม่กี่วัน
ค่ะ
ก็หมด ทุกปี
ค่ะ หมดทุกปีค่ะ
หมดทุกปีนะครับ
และต่อไปก็พบกับหัวหน้าวรเชษฐ์ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้า มี
พันธุ์
อันนี้
นี่พันธุ์โกฟิงเกอร์
โกฟิงเกอร์นะครับ
ปลูกเมื่อ 10 มิถุนาเนาะ
ติดมิถุนา
ใช่ไหมตัวนั้นเนี่ย10อะไร21 มิถุนา
21 มิถุนา
63อันนี้มีดสอง มีดสองแล้วนะ
มี2
มีดแรกเราตัดตรงนี้ ตัดตรงประมาณ7ตาได้กินลูกไปแล้ว
ครับ
อันมีดสองเราก็ reset กิ่งมาเป็นแค่2ตาเห็นไหม
ครับ
2ตาบางคนจะเอา4ตาก็ได้นี่1 2 3 4จะเอา2ตาก็ได้ เนี่ย2ตาถามว่าเอ๊ะทำไมต้อง2ตาตัดตาเดียวได้ไหมถ้าตัดตาเดียวถ้าเกิดตาใดตาหนึ่งมันฝ่อเราก็เสียจังหวะไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราตัด4ตา ถ้าตรงนี้มีดอก นะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างตรงนี้มีดอกถ้าตรงนี้มีดอก เราก็เก็บดอกไว้ พอเราเก็บลูกเสร็จเราก็ตัดตรงนี้เอานี้เอาทิ้งนะเอานี้ทิ้งนี้เราก็เลี้ยงตัวนี้มาแล้วก็ตัดตัวนี้ทิ้ง
ครับ
เราก็เลี้ยงตัวนี้ไว้ปีหน้า กิ่งตัวนี้ก็จะไว้ให้ผลรอบต่อไป
ครับ
ถูกไหมประมาณ7ตานะ เอายกตัวอย่างเอาเห็นตรงนี้ดีกว่า เห็นไหม1 2 3 4มีตาไหมมีดอกไหม อันนี้มีดอกไหมอันนี้ไม่มีแต่อันนี้มีดอกเนาะ
ครับ
ตัดตรงนี้ทิ้งนะ รอบหน้า อันนี้มีดอกเราเก็บดอกไว้ รอบหน้าถ้าเก็บดอกทิ้งเราก็ตัดตรงนี้แล้วเราเลี้ยงตัวนี้ไปต่อ
ครับ
ลองตัวนี้ไว้ มันก็อยู่ประมาณ7ตาอยู่ที่พอปลายฝนเราก็ตัด7ตา
ครับ
เราก็จะได้ลูกกินประมาณนี้พอหน้าหนาว พอจะเริ่มจะร้อนหายหนาวแล้วปั๊บเราก็ตัดสั้นต่อ2ตา3ตา4ตาที่บ้านเนี้ย ประมาณนี้
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้จะถามอะไรถามเรื่องปุ๋ย
จะถามเรื่องเวลาเราพรุนองุ่นเนี่ยครับ เราเริ่มสะสมอาหารมาจนครบแล้ว เราก็งดน้ำ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราทำไงต่อครับ
เราใส่ปุ๋ยยังไงครับ
เอาเรื่องปุ๋ยทางดินก่อนนะ
ปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินนะตอนที่เราปลูกเนี่ย ปลูกไปเนี่ย จนกว่าค้างยอดจะถึงตรงนี้นะ จะถึงตรงนี้นะ
ครับ
ช่วงที่มันออกไปเนี่ย30เราก็คอยเบรกไว้คอยเบรกไว้คอยเบรกไว้เนี่ยเราจะให้ปุ๋ย25 77 25 77ใช่ไหม25
25 7 7
77ยาวไป25 77อันนี้ไอ้ตอนเลี้ยงกิ่งนะอันนี้ย้อนไปก่อนเลี้ยงกิ่ง
ครับ
จนกระทั่งนี้คือ30เซน พอทุกกิ่งเนี่ยยาว30เซนเนี่ยเราก็ให้25 77ไปเรื่อย พอกิ่งเคนตรงเนี้ยมันยาวถึงตรงนี้ เส้นที่ 2 ก็คือ60เซน
ล วดเส้นที่ 2 60เซน
เราก็จะเปลี่ยนปุ๋ยเป็น15 15 15ถูกไหม
ครับเป็นสูตรเสมอ15 15 15
ใช่พอกิ่งเคนมันยาวถึงประมาณนี้ ได้90เซน
90เซน
เราก็จะเปลี่ยนปุ๋ยเป็น13 13 21
13 13 21
เข้าใจนะ
ครับ
พอมันเคนถึงตรงนี้ได้120เซน เราก็จะเป็น8 24 24ถูกไหม
ครับ
8 24 24นะคือสะสมอาหาร
สะสมอาหาร
สะสมอาหารทั้งดินแล้วก็ทั้งใบกระพ่นไปตามสูตรที่เราให้แหละ ทีนี้พอมันสะสมได้จนใบกรอบ เราก็จะเริ่มตัด เนาะถ้าเป็นหน้าฝนก็ประมาณมันจะอยู่ที่ประมาณตา4ตา5ตา6ตา7ประมาณนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นหน้าหนาวผมจะตัดแค่2ตาเนาะ
ครับ
พอตัดเสร็จปั๊บวันที่ตัดเนี่ย เมื่อกี้เราบอกว่าเราให้ไป24 24เนาะ
ครับ
วันที่เราตัด ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเราจะงดน้ำประมาณ15วันถูกไหม
ครับ
พอครบ15วันปั๊บผมเอา13 13 21ใส่ย้อนแล้วนะเริ่มย้อนแล้วนะ
ครับ
13 13 21ใส่ปั๊บแล้วก็รดน้ำจนปุ๋ยละลาย
ครับ
แล้วก็ งดน้ำต่อเลย จนกว่า15วันพอ15วันปั๊บเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นช่อดอกเห็นยอดอะไร
จะเห็นแบบนี้นะครับเนี่ย
พอเห็นดอกชัดเจนแล้วปั๊บ พอเห็นดอกชัดเจนปั๊บ เราก็จะเริ่มให้น้ำ
ครับ
ถูกไหม คือวันที่เราพูนเนี่ยเราให้13 13 11แล้วก็ปุ๋ยละลายแล้วก็งดน้ำต่อ จนกว่าจะเห็นดอกชัดเจนพอเห็นดอกชัดเจนปั๊บ เราก็จะเริ่มให้น้ำก็คือจะเป็นปุ๋ย15 15ย้อนมาแล้วนะ
ครับ
15 15คือเส้นนี้
เริ่ม15 15แล้ว
15ละคือให้บำรุงดอกไป
อืม
จนกระทั่งดอกมันบานจนมันติดลูกผลอ่อน
ครับ
เป็นผลอ่อน เราก็ต้องย้อนมาเป็นเส้นลูกที่2ต่อก็คือ20 755หรือ2577 2577ถูกไหม
2577 ครับ
พอ2577ปั๊บผลอ่อนจนกระทั่งเราซอยลูกเสร็จเริ่มเป็นผลแก่เราก็จะเป็น15 15เหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหมพอ15 15เหมือนเดิมพอลูกมันแก่ปั๊บพอมันจะเริ่มเปลี่ยนสีเราก็จะเปลี่ยนเป็น13 13 21พอ13 13 21วันศุกร์เราก็ตัดแต่งกิ่งเก็บผลไปขายพอขายเสร็จเราก็สะสมอาหารก่อก็เป็น
8 24 24
8 24 24พอไป24 24เสร็จแล้วปั๊บเราก็งดน้ำเสร็จวันที่เราพูนเราก็13 13 21มันก็อยู่แค่นี้ฮะ
มันก็จะวนไป
หลักมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไปไหน
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราตัดตรงนี้แล้วก็ตัดต่อตัดต่อตัดต่ออันนี้เป็นเทคนิคที่ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้ที่ตัดที่พูนแบบ
ครับ
ดาวกระจายหรือตัดแบบโคราชหรือตัดแบบเพชรบุรีเนี่ยที่ว่าตัดยอดอ่อนไปนั้นผมไม่รู้แต่ถ้าว่า ลวด30 60 90 120เนี่ย
ให้ทำแบบนี้
ทำแบบนี้มันจะลงตัวของมันเอง
ต่อไปก็มาดูคั่วองุ่นกันครับ
มันจะ
วิธีดูว่า องุ่น สุกไม่สุกนะครับ
สุกไม่สุก
ดูที่ขั้ว
มันจะดูขั้วมันจะดูขั้วเป็นสีน้ำตาล
ขั้วจะเป็นสีน้ำตาลออกเข้มหน่อยนะครับ
ครับตอนนี้ยังไม่สุกดีเต็มที่
อันนี้สียังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ก็ยังสุกไม่ดี
ต้องไปดูพันธุ์ที่มันสุกๆเขาจะคุณบาดาเลียเขาจะดูเป็น
อ๋อ
ได้ไหม ได้แล้วเนาะใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ถ้าอย่างเงี้ยได้ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้าอย่างงี้ไม่ได้เห็นไหมมันจะสีเขียวๆอยู่
ครับ นี่ครับ
ต้องห่อไว้เดี๋ยวนกไปแอบกิน
เป็นองุ่นชัยมัดคัตโตะ ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันเยอะขนาดไหน ดูถุงที่ห่อไว้นะครับ นี่นะครับ
เริ่มทยอยขายได้2 วัน 3 วันแล้ว
เพิ่งเปิดขายได้วันนี้วันที่3ลูกค้าก็มาตัดกันเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวมาก็มาแวะ
ต้องมาเช้าหรือเย็นกลางวันมันร้อน
อ๋อ ต้องมาช่วงเช้าหรือว่าตอนเย็น
ต้องมาประมาณ 8 โมงถึง 10 โมงหรือไม่ก็ ช่วงสัก4 โมง3 โมงครึ่งถึง5 โมงเย็นช่วงนี้
ครับ
บรรยากาศจะดีถ่ายรูปก็ง่ายตาเราก็ไม่ เรียกว่าอะไรตาไม่หลี
ไม่ย้อนแสง
ไม่ย้อนแสงนะฮะ ต้นนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะได้แจก แต่ต้นที่สวยเขาอยู่ตรงนี้
ใครจะเข้ามาตัดก็ทยอยเข้ามาได้แล้วนะครับ
ครับตรงนี้สวยไหม มาถึงก็มาเซลฟี่เองนะครับ
นี่นะครับเซลฟี่ตรงนี้
มาถึงก็มาเซลฟี่เองตรงนี้นะฮะ
นี่นะครับ
ป้าแปง
นี่ครับเซลฟี่แบบนี้นะครับ
กรรไกรตัดอย่างนี้นะฮะ แต่ยังไม่ตัดนะ
นี่นะครับ
เห็นไหมตรงนี้สวยเซลฟี่ตรงนี้สวยคุณต้องเซลฟี่ตรงนี้คุณจะสวย
ครับ แล้วก็อันนี้คือจุดเช็คอิน มีป้ายเช็คอินด้วย
ครับ ครับ
และนี่ก็คือภาพเซลฟี่ที่เราได้ถ่ายกัน และเราก็ขอจบคลิปเลยดีไหมครับ
ครับต้องขอขอบคุณ ทางคุณบาดาเลีย ไว้ ด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะเอาไปลงช่อง YouTube ของเราคือช่องนุสรทุกอย่าง ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ